สวัสดีครับพี่ๆนักสะสมพระเครื่องทุกๆท่าน สวัสดี พี่ๆทุกๆท่านนะครับที่กดติดตามกันนะครับนะ ขอบคุณมากครับผม วันนี้เราจะมาดูสมเด็จ วัดระฆังนะครับ2495นะครับ อีกหนึ่งพิมพ์ ไม่รู้ว่าห่างหายกันไปนานหลายเดือน ไม่รู้ว่าพี่ๆกันไปหาเก็บกันได้กันมากเท่าไหร่แล้วนะครับนะ ถ้าใครเก็บได้เยอะก็ยินดีด้วยครับพี่ ยินดีกับพี่ๆทุกๆคนนะครับนะเพราะตอนนี้ราคาก็ถือว่า แรงกำลังแรงไม่ใช่กำลังแรงอะแรงเลยนะครับนะถือว่าแรงมากนะครับช่วงนี้พศนี้ต้องยกให้เขานะครับ ผมก็คงไม่มีปัญญาจะ ซื้อแล้วแพงแล้วนะครับนะ ก็คง นี่แหละล็อตสุดท้ายแล้ว <laughs> ถือว่าแพงแล้วครับพี่ๆวันนี้ผมจะมาเสนออีกหนึ่งพิมพ์นะครับ เผื่อพี่ๆท่านใดได้เจอได้เห็น เพราะว่าพิมพ์นี้ล่าสุด เพจดังนะครับนะ เพจดังก็เพิ่งขายไปนะครับ พิมพ์นี้ เห็นประมูลกันไปในราคา10,000 กว่าบาทนะครับนะพี่ๆ เบิร์นมีติดไว้กับเขาองค์หนึ่งนะครับมีองค์เดียวจริงๆเลยครับพี่ๆว่าจะทำวิดีโอให้ตั้งนานแล้วนะครับนี่ก็ซื้อมานานแล้วหลายวันแล้วครับ หลายเดือนแล้วมั้งครับนะ ก็ยังไม่ทำให้นะครับพี่ๆมาทำวันนี้แหละดูกันวันนี้เลยนะครับนะ เรียกพิมพ์อะไรก็ แล้วแต่เลยนะครับพี่ๆนะดูธรรมชาติก่อนนะครับอันดับแรก ผมเน้นเสมอนะครับ องค์นี้จะเล็กกว่านะครับนะองค์ซ้ายนะครับ องค์ขวาจะดูใหญ่กว่าหนากว่าบึกบึนกว่านะครับ ชัดไหมครับพี่ถือว่าชัดแหละนะเพราะเป็นวิดีโอคงไม่ต่อผมตอนนี้หรอก <laughs> ถ้าใครเก็บไว้ได้เยอะแล้วก็โอ้โหดีใจด้วยนะครับพี่ๆนะ เริ่มทยอยออกกันได้แล้วนะครับนะแต่ไม่ต้องมาขายให้ผมนะครับ บอกตรงๆราคาขนาดนี้ผมบอกแล้วผมซื้อไม่ไหวหรอกนะครับ เพราะผมซื้อมาเก็บผมต้องเริ่มซื้อตั้งแต่ตอน แรกๆนะครับถ้าใครดูวิดีโอผมตั้งแต่แรกๆแล้วซื้อตั้งแต่ตอนแรกๆนะครับ เก็บไว้ก็ตั้งแต่ตอนแรกๆตอนนี้ก็ นะ ขายไม่กี่องค์ก็ได้ทุนคืนแทบหมดแล้วนะครับนะ ยิ้มแก้มปีเลยใช่ไหมครับพี่ พิมพ์เนี้ยปิดไป10,000 กว่าบาทนะครับเมื่อวันศุกร์ที่แล้วเนี่ย วันศุกร์ที่เท่าไหร่นะ วันนี้วันอะไรวันจันทร์ น่าจะวันที่19 20นี่มั้ง ผมจำไม่ได้นะครับ ถือว่าศุกร์ที่แล้วนะครับนะนับถอยหลังไปจากวันเนี้ย <laughs> ดูสภาพก่อนนะครับนะดูสภาพรวมๆดูธรรมชาติโดยรวมของเขานะครับพี่ๆ เราต้องดูรวมๆไปก่อนอันดับแรกนะครับ เพราะถ้าเราดูพระส่วนใหญ่เราจะดูด้วยตาเปล่าก่อนนะครับ ถ้าเราไปเดินเจออะไรก็แล้วแต่นะครับนะ ถึงจะซื้อในเว็บไซต์หรืออะไรก็ช่างเรายังไงเราก็เห็นแค่ภาพนะครับเราต้องจำ มิติตรงนี้ให้ได้ซะก่อนนะครับนะ เก๋เยอะแล้วครับพี่ๆนะ เก๋กัน ทุกพิมพ์เลยนะครับ แล้วราคาก็วิ่งแรงแล้วผมโอ้ไม่ได้เลยนี่หลายพิมพ์เลยที่ผมยังไม่มีนะครับ อีกเยอะหลายองค์หลายพิมพ์ อย่างเงี้ยถ้าอย่างเงี้ย10,000 กว่าบาทนะพี่ๆนะ ผมเห็นปิดไป12,000นะ ถ้าแบบนี้เลิกคุยนะพี่ๆนะ เจอพิมพ์พิเศษพิเศษแบบนี้นะครับนะ เลิกคุยเลยนะ เห็นไหม ต้องให้ดูบ่อยๆเห็นไหมเป็นเม็ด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 เหมือนกันไหมพี่ เหมือนกันไหมครับ จะเซ็นเซอร์มืออย่างเดียวเนี่ยนะ มีความคล้ายนะครับแต่พระบางเอากัน แบบนี้นะถ้าองค์นี้นะองค์ซ้ายมือนะครับ10,000 กว่าบาทถ้าแบบนี้คุยไม่รู้เรื่องนะครับพี่ๆเลิกคุยกันเลยนะ ดีนะผม มีพี่หลายคนนะครับที่ถามมาในทางไลน์นะครับนะ บอกขอราคาองค์นี้องค์นี้นะครับแต่ผมบอกว่าไม่ปล่อยนะครับถ้าวันนั้นถ้าผมปล่อยผมปล่อย10,000นะครับเนี่ย มีตะกรุด2 ดอกนะครับ ไหมตะกรุด1ดอก2ดอกนะครับตรงนี้ แล้วยาวไปนี่เลยนะครับนี่สนิมตะกรุดนะครับขึ้นมาเขียวๆนะ มาเรามาดูกันดีกว่า อันนั้นก็แพงไปแล้วก็ขายยากครับพี่ๆมันต้องขายให้คนอีก สำหรับนักสะสม นะที่เขามีฐานะที่ดีนะครับ อย่างผมเองก็สูงไปแล้วถ้าให้ผมไปเช่าตอนนี้ผมก็เช่าไม่ไหวแล้วครับพี่ๆนะ แต่ก่อนลง มีเงิน10,000เช่าได้ตั้ง เป็น10นะครับ ตอนนี้มี10,000จะไปเช่าได้แค่องค์เดียวเนี่ยไม่ไหวแน่นอน ไม่ไหวจริงๆครับพี่ๆนะ เหลือ85อีกรุ่นหนึ่งนะครับนะ85ก็ไปเป็นหมื่นแล้วนะครับเก็บกันดีๆนะครับ เกเยอะเหมือนกันมาเรามาส่องดูกันนะ เริ่มจาก ด้านหน้าก่อนเลยนะครับพี่ๆนะ วันนี้จะให้ดูองค์เดียวเพราะหาได้องค์เดียวจริงๆนะครับพี่ๆนะแล้วอีกอย่างที่มาทำวิดีโอนี้ก็คือ มาบอกข่าวด้วยนะครับมาเล่าเรื่องด้วยนะครับนะเล่าเรื่องสู่คนฟังว่าแจ้งข่าวว่า ตอนนี้ราคาเขาขยับแล้วนะ เพราะว่าคนเริ่มรู้เยอะ ข่าวมันเริ่มแพร่กระจายไปคนก็หาเก็บกันเยอะมากขึ้นนะครับนะคนต้องการกัน หลายคนอ่ะหลายคนต้องการมากอ่ะต่างคนต่างต้องการคือ มันก็เป็นเกี่ยวกับ demand supply นะครับนะ ก็ต้องหา สำหรับคนที่อยากได้นะครับ ดูเนื้อ เป็นไงครับนี่คือ95นะครับนะพี่ๆ ชัดไหมแบบนี้ โอ้ยจะหลุดมือ ผมอยากให้พี่ๆดูกันจะชัดนะครับผมจะพยายามไม่พูดนะครับ ดูเนื้อดูผิวพรรณนะครับดูความฉ่ำของเนื้อความหนุบของเนื้ออะไรประมาณนี้ เม็ด เห็นเม็ดไหมครับซ้ายมือ แต่ก็ยังมีเนื้อใหม่ๆที่ว่าไปบังอยู่นะครับพี่ๆ เดี๋ยวนะผมขยับ ไฟก่อนนะครับ มันไม่ชัดนะครับพี่ๆ เห็นไหม เนื้อหานะครับ ดูตามฐานตาม หัวเข่านะครับ จุดนูนจุดนูนดูจุดต่ำ ดูตามแขนตามอะไรแบบนี้นะครับพี่ๆนะดูเนื้อนะครับให้ดูเนื้อนะ95นี่ต้องดูเนื้อนะครับ พิมพ์แค่องค์ประกอบคร่าวๆเฉยๆนะพี่ๆแล้วเนื้อเขาก็ไม่ได้มีเนื้อเดียวนะครับมันเนื้อเดียวแหละแต่ผมจะพูดยังไงดีมีแก่มีอ่อนนะครับ มีนุ่มมีดูแก่งนะครับ95เนี่ย เพราะว่าทำหลายครั้ง ไม่ได้ทำวันเดียวแล้วเสร็จนะครับนะ ทำหลายพิมพ์ด้วยนะครับ อย่าไปดูพิมพ์เป็นหลักเอาพิมพ์เป็นหลักไม่ได้นะ พิมพ์เอาไว้ดูคร่าวๆนะครับ พยายามจำเนื้อให้ได้พอพี่ๆ เวลาพี่ไปส่องนะก็จะเห็นกันแบบนี้แหละครับนะถ้าจับองค์พระได้ส่องเองนะ ถ้าถ่ายรูปต้องดูให้เหมือนตอนแรกๆนะครับธรรมชาติแรกๆนะครับพี่ๆ ถ้าซื้อตามเว็บไซต์นะครับต้องดูธรรมชาติรวมๆนะครับ เนี่ยเวลาถ้าเราไปซื้อตามเว็บไซต์ที่เขาถ่ายรูปใช่ไหม เราต้องดูธรรมชาติรวมๆอย่างเงี้ย เนี่ยแบบเนี้ย ดูรวมๆก่อน นะครับ ดูทรงดูความเรียบร้อยนะครับ ถ้าดูขอบได้ก็ดีนะครับการตัดเอยอะไรเอยอย่างเงี้ยนะ ธรรมชาติด้านหลัง แบบเนี้ย เนี่ย ก็ดูรวมๆถ้ามีแบบ ยังไงนะสมัยก่อนที่ผมให้ดูนะ อย่างเงี้ย นะครับพี่ๆ ไอตัวไม้ชี้ผมไปไหนวะ <laughs> แบบผิวๆเนี่ยครับนะเนี่ยอย่างเงี้ยมันดูง่ายครับ นะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็มีปลอมเขาก็ทำแบบนี้แล้วครับนะ เก๊เขาก็ทำ อย่าไป อันนี้มากให้เราดูเป็นเขาโครงคร่าวๆเฉยๆนะครับ ดูรวมๆไว้เฉยๆนะครับพี่ๆ มันเป็นจุดสังเกตให้เราสังเกตเฉยๆนะครับมันจบจริงๆก็คือเนื้อพระอะไรครับนะ ดูความเป็นไปได้ของพระว่าเนื้อมันได้ไหมอะไรไหมนะครับพี่ๆ เดี๋ยววันนี้ให้ดูสองพิมพ์ดีกว่านะ มันก็ได้จุใจหน่อยนะครับดูนะเห็นไหม ส่องให้ดูแบบสะใจเลยนะครับพี่ๆ อ้าว ไม่ชัดเฉยเลย เป็นไงขอบ ด้านข้างนะครับนี่ด้านข้าง พยายามให้ชัดมากที่สุดนะครับพี่ๆก็ได้จำกันได้นะครับ เวลาเขาถ่ายรูปขายลงตาม เฟซตามอะไรเงี้ยขอดูข้างๆเขาแล้วเราก็โหลดภาพมาขยายดูนะครับพี่ๆนะ มันประมาณนี้นะครับอย่าไปตรงฉินกันจนเกินไปนะครับพี่ๆ เป็นไงจำได้ไหม ให้จำเนื้อนะครับ พิมพ์ทรงก็เข้าโค้งประมาณนี้ เห็นเม็ดไหมครับขาวๆ ดูหัวเข่านะครับ ซ้ายมือขององค์พระนะครับ มีผิวระเบิดนะครับผิวร่อนออกนิดหน่อยนะครับ นี่เรามาดูอีกองค์หนึ่ง เรียกพิมพ์อะไรก็ ผมไม่ค่อยถนัดเรื่องพิมพ์จริงๆนะ ซื้อมาแบบนี้ไม่รู้เนี่ย เราก็ไม่รู้ว่าพิมพ์อะไรแล้วครับพี่ๆเดี๋ยวทำสองอันนี้ให้ก็ได้เก็บ เพราะว่าซื้อมาหลายพิมพ์หลายองค์ก็ บางองค์ก็เก็บไปแล้วครับ เก็บเข้าตู้ไปแล้ว ถ้าแบบนี้ยิ่งดูง่ายใช่ไหมครับพี่ๆ เนื้อมีแก่ปูน แก่น้ำมัน แก่กล้วย บางองค์ก็ balance กันมันก็เลยทำให้ดูเป็นเนื้อหลายโซน ดูเหมือนว่าพระเนี่ย มี เนื้อแบบที่แตกต่างกัน เหมือนว่าเป็นเนื้อมีแบบหลายโซนอะไรแบบนี้นะครับ แต่ส่วนผสมก็เหมือนกันนะครับนะ ซึ่งจะเหมือนกันไหมเรา มันมีแก่มีอ่อนนะครับพี่ๆ การตักการตวงมันจะอะไรมากกว่ากันในช่วงนั้นช่วงเวลานั้นอะไรเงี้ย นะไม่ผมว่าพระไม่ใช่คนเดียวทำนะครับ ทำคนเดียวคงไม่ไหวแน่นอน ดูธรรมชาติรวมก่อน นี่อีกองค์หนึ่งอีกพิมพ์หนึ่ง มือสั่นมือสั่น นี่ก็อีกหนึ่งพิมพ์ ห่างไปนาน วันนี้ลงก็ ให้ดูทั้งสององค์นะครับพี่ๆเนื้อแบบสองโซนเลย เหมือนกันไหม สององค์คู่ให้ เห็นไหมเนื้อเขาจะออกคล้ายๆกัน ใกล้เคียงกัน ดูฐานล่าง ก็ยังมี การแตกการนู่นนี่เนี่ยคล้ายๆกันนะครับ แต่เหลืองๆกับดำ ธรรมชาติภายนอกไม่เหมือนกัน นะครับ แค่นั้นเองนะครับพี่ๆเอาดู ดู ขาเลยดูขาพระ ดูที่นั่งขัดสมาธิเลยอ่ะ ไหมใกล้เคียงกันไหม ได้ไหมได้ไหม ดูเม็ดดิ ใช่เม็ดวัดระฆังจริงปะวะ <laughs> ไม่ยังไม่ได้ส่องดูจริงจังนะครับพี่ๆนะ เดี๋ยวผมขอส่องดูก่อนดิ เดี๋ยวพูดไปมันจะขายขี้หน้าเขานะครับ อ๋อใช่ใช่ ใช่ครับใช่ใช่ครับพี่ๆ นี่เนื้อเศษของวัดระฆังนะครับเอาผมวางองค์นี้นะครับ เราดูแล้วแหละว่าเขาโครงใกล้เคียงกันนะครับ เรามาดูองค์นี้กันจริงๆจังๆเลย ที่ไม่พูดนี่คือเดี๋ยวมือสั่นนะครับพี่ๆอย่าว่ากันนะครับให้ดูองค์พระครับดูพระดูเนื้อพระนะครับ เผื่อใครเดินไปจับพระแล้วส่องเองนะครับนะ เราต้องส่องดูแบบนี้เดี๋ยวได้พระมาแล้วก็มาส่องดูนะครับ ดูว่าเนื้อในเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ส่องเข้าไปแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับนะธรรมชาติเป็นยังไง เป็นไงนะอกพระเป็นไงครับ ใช้ได้ ไม่มีใครชมนั่งชมของตัวเองนี่แหละครับนะ ปลื้มครับปลื้มแล้วตอนนี้ ตอนนั้นซื้อซื้อซื้อนะครับ เมื่อวานก็เพิ่งขอเงินเมียซื้อไปอีกองค์นะครับนะ แต่85นะครับที่ซื้อ เมียมองหน้าเลยนะครับ <laughs> ซื้ออย่างเดียวไม่ได้ขายนะครับ เพราะผมบอกพี่ๆแล้วว่าเดี๋ยวราคาเขาจะแรงนะครับนะ ไม่ได้ปั่นพระนะครับ เนี่ยไม่ได้ปั่นเลยนะครับ พระเขาเก่าแล้วนะครับนะ พิธีเขาก็ดีนะครับ ฟอร์มดีพิธีดีมวลสารดี ศักดิ์ศรี เป็นศักดิ์ศรีของวัดระฆังนะครับ ศักดิ์ศรีรุ่นพี่ด้วยนะครับนะ เป็นพี่ของเขาเลยนะครับ ก็100 ปีก็ไปเป็นหมื่นแล้วก็ อย่างนี้ไปเป็นหมื่นก็ไม่ได้ผิดแปลกอะไรนะครับ ทำไมไม่เห็นล่ะ ส่องอย่างยากเลย ดีใจกับพี่ๆทุกๆคนนะครับนะ ที่มาดูกันแล้วหรือว่าไปดูที่ไหนแล้ว ได้เก็บตามคำแนะนำของ ช่องที่พี่ไปดูกันนะครับนะเขาแนะนำให้เก็บอะไรเงี้ย เราไปซื้อหาเก็บกันนะครับ ดีใจด้วยครับดีใจโอ้ดีใจมากๆนะครับ ไม่ใช่แต่พี่ดีใจอย่างเดียวผมก็ดีใจนะครับดีใจด้วยแหละดีใจของผมเองด้วยแหละครับนะ ผมก็ดีใจมากผมหวงผมไว้จนถึงวันนี้นะครับ แล้วถ้ามีเงินมีโอกาสก็ยังจะซื้อเข้าอีกเรื่อยๆนะครับนะ แต่ก็ต้องซื้อแบบ นะเดินไปเจอแบบราคาถูกๆนะครับ10,000แต่ก่อนผมก็ซื้อได้ตั้ง20 องค์30 องค์นะครับแล้วแต่ ตอนนี้ จะให้ผมไปซื้อ10,000องค์เดียวนี่ ไม่ไหวครับพี่ๆบอกเลยนะไม่ไหวจริงๆเนาะ มัน เราเคยมันติดนิสัยหรือสันดานไปแล้วนะครับ คงจะซื้อได้ครับในอนาคตนะครับ แต่ไม่ใช่ณเวลานี้ <laughs> แต่เดี๋ยวขึ้นไปอีกนะครับพี่ๆนะ ผมว่าขึ้นอีกครับมี20,000 ค่อยๆหาเก็บกันไปครับไม่ต้องรีบต้องร้อนนะไม่ต้องแบบ กระตือรือร้นจนเกินไปนะครับ เดี๋ยวเผื่อซื้อแล้วไม่ขึ้นแล้วผมซวยอีกนะครับนะ ก็ ใช้ดุลพินิจดูนะครับนะ อย่างผมมันไม่มีปัญหาแล้วไงหรืออย่างพี่ๆท่านไหนที่ซื้อตั้งแต่ดูวิดีโอผมอะ ดูซื้อก่อนหน้านั้นก็ สบายใจแล้วไงครับนะ คือเขาได้กำไรกันหมดแล้วอะถ้าพี่ๆมาซื้อกันตอนนี้ ก็ทำใจหน่อย แต่ก็ต้องซื้อครับพี่ๆนะถ้าอยากได้ทำไง ก็เขาไม่หยุดเท่านี้แน่นอนหรอกราคาเชื่อผมเถอะนะ ถ้าผมรู้ว่าจะหยุดเท่านี้ผมก็คง ตอนนี้ผมก็เอามาขายละนะครับ ผมถึงยังไม่ยอมขายของผมเลยนะครับ ธรรมชาติด้านหลัง รวมๆประมาณนี้ มีอีกหลายพิมพ์นะครับที่ผม <coughs> ขออภัยครับ ที่ไม่ได้เอามาทำวิดีโอแล้วก็เก็บไปเลยนะครับนะ บางทีในกล่องเนี้ยมันเต็ม เนี่ย กล่องเนี้ยเขาเต็มนะครับนะผมก็เก็บเข้าไปเลย ก็คือเราจะมาไว้ทำวิดีโอแล้วมันเต็มครับ มันเต็มแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็เป็นพิมพ์ซ้ำๆด้วยเราก็ไม่อยากนะครับ เดี๋ยวพี่ๆจะเบื่อกันนะครับดูองค์เดิมๆนะมันเหมือน เราไม่ก้าวหน้านะครับ เราดูบ่อยๆหลายๆพิมพ์ เราก็จำพิมพ์ได้ด้วยเนื้อก็โซนประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้มันก็จะจำไปนะครับนะ ดูไปเรื่อยๆมันก็จะติดตานะครับ มันจะบันทึกอยู่ใน memory card เราเองนะครับนะ ถ้าเราดูตามที่ผมส่องก็ดูเนื้อบ่อยๆดูบ่อยๆแบบนี้ เวลาพี่ไปจับกล้องปุ๊บ ส่องพระตามแผงเนี้ยนะ พี่เห็นปุ๊บโอ้ยเฮ้ยเนื้อนี่มันทำไมคุ้นๆวะ เฮ้ยเนื้อแบบนี้ใช่เลยนี่หว่าเคยเห็นว่าแต่ที่ไหนได้ไม่เคยหรอกครับนะ เคยดูแต่ในวิดีโอนี่แหละ แต่มันจะบอกเราได้เลยว่ามันจริงไหมอะไรเงี้ยลองดูลองดูเชื่อผมเถอะ ผมอาศัยดูพระชาวบ้านนะครับนะการศึกษา ผมก็โหลดภาพมาผมก็มาขยายดูนะครับ มันไม่มีใครมาส่องให้พี่ดูขนาดนี้หรอก เต็มที่ก็ส่อง ปั๊บ ปั๊บปั๊บแบบเนี้ย แล้วก็พูดแค่นั้นแหละนะครับ ของผมนี่โอ้โหให้ดูขนาดนี้ เนาะ ถ้าจำไม่ได้ก็ไม่รู้จะว่ายังไงครับพี่ เนี่ยเห็นขนาดนี้ เนี่ยจำความฉ่ำความมันความเงาดูความแตกก้านลานยังไง เม็ดเป็นสไตล์แบบไหนธรรมชาติรวมๆเป็นยังไงอะไรเงี้ยมันง่ายมากเลยนะ แต่มันต้องดูบ่อยๆ ผมถึงเน้นว่าต้องดูบ่อยๆนะครับพี่ๆถึงจะเข้าใจ นะ ก็ติดตามกันไว้นะครับพี่ๆ ช่วงนี้ก็ยังไม่มีโอกาสจะได้ปล่อยนะครับ ก็ยังจะซื้อไว้อยู่ คือซื้อไว้นี่ไม่ใช่ว่าพี่ๆเอามาขายผมตามราคาที่ผมพูดนะครับนะ ไปขายที่อื่นก็มันก็คงไม่ใช่ราคาที่เขาขายกันออกไปหรอกนะครับ ถ้าเขา ขาย10,000 กว่าบาท เขาก็ซื้ออยู่ที่ประมาณ 7-8 พันอะไรเงี้ยนะครับพี่ๆ แต่ผมคงไม่ได้ซื้อหรอกครับนะ บอกเลยไม่ซื้อแน่นอน <laughs> มันยังทำใจไม่ได้ครับพี่ๆนะ แต่ผมก็รู้ว่าราคาเขาจะวิ่งนะครับเขาจะขึ้นนะครับ เอาละวิดีโอนี้ก็จบกันแค่นี้ก่อนนะครับพี่ๆนะ ก็ หาสะสมกันนะครับนะ เก็บกันไว้นะครับเพราะราคาอาจจะไปแรงกว่านี้เยอะนะครับ ขอให้เก็บพระมีความสุขทุกๆท่านนะครับวิดีโอนี้จบแค่นี้นะครับสวัสดีครับผม